กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับ Saowanee in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ามื้อนี้สาวละหน่อย ได้เมนูอาหารแซ่บๆมาฝากทุกคนอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าอาหารเมนูทะเลเนาะจ้ะเนาะพู้นนะกุ้งแล้วก็กุ้งบ้ากาบกุ้งก้ามกรามแล้วกุ้งโตบักใหญ่แล้วก็ปูปูบ่มี <laughs> ปลาหมึกทะเลเนาะจ้ะเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ากินบ่หมดก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะก็หลานน้อยก็ถ่าอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่คนจ๋ามาจ้ะมาเว้าบ่เว้าหลายไกลห่างเนาะจ้ะเนาะมาแซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อมาพุ่นน่ะอู้ยกุ้งตัวใหญ่ๆ <laughs> เผากินเนาะจ้ะเนาะเผากินฟ้าวกิน แมงวันก็หลายหลายพี่น้องจ๋าแมงวันหลายหลายน้ำจิ้มสาวน้อยบ่ได้ซื้อเองเนาะบ่ได้เฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะน้ำจิ้มซื้อมาจ้ะพี่น้องจ๋ากะเฮามาซิมน้ำจิ้มตุยๆไปนำกันเลยจ้ะนะ อืม อืม อืมโอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อืม อืมน้ำจิ้มแซ่บ เรามาลองอันนี้กันเลยครับพี่น้องจ๋าอืมอุ้ยมันจะเป็นไปได้นะอุ้ยแมงวันอืม กินบ่ได้คักดอกจ้ะพี่น้องจ๋าแมงวันกวนโพดโพ
ดอกมัน
อืม อืม
เยี่ยม
อืมอืมอืม
ตกลงเหรอ
ไข่ปลาหมึกจ้ะทุกคนจ้ะ ไข่ปลาหมึกคือขี้ปลาหมึกบุนี่ ไข่ปลาหมึก ขี้ปลาหมึก ขี้มันตัวเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย มือบ่ได้เป็นมือแล้ว เป็นจั่งใดล่ะลูก หัวนี่เหลืองหมดแล้วมึงอะ <laughs> น้ำจิ้มหกใส่ พุ่นน่ะ ใกล้กูสิเลิกทำแล้วล่ะนี่ คลิปเนี่ย เดี๋ยวตัดก่อน เฮ็ดดีๆ ก่อน เดี๋ยวเฮ็ดดีๆ ก่อน เอ้ย นั่น
ตัดมันมาห่อน มันคันแบบ ไม่รู้จะเป็น ถ้าเป็นไฟแก๊สนี่มันเสมอกัน บ่ต้องไป ไฟมันต้อง นี่นะคะ ใช่ปะ ประเทศของเรามันไม่กิน ไส้กรอก ใช่ เอาไปเห็นตรงรถปู ตรงรถปูมา อันนี้มันหวานกันเนี่ย ซอสมันเค็ม ซอสมันเค็มบ่ บ่เค็มจ้ะ พอดีเลย จ้ะ มันหวานไม่ติดเดียว มันหวานก็เลยเดียว มันเลือกหน่อยกินเลย มันหวานมาก พอดีเลย
จักนาทีแล้วจุ๋ม ฮะ 14 ยังดอก เดี๋ยวตัดหน้าตัดหลังอีก
มีไส้กรอกอีกบ่
เหลืออยู่สามอัน เอาไว้ใส่ที่กำลังเฮ็ด เป็นปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก
โอเคจ้ะทุกคนจ้ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden เนาะจ้ะพี่น้องจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะที่กินบ่หมดเนาะจ้ะเนาะร้านน้อยก็ยังมีเนาะจ้ะเนาะสองคนสามคนพุ่นเนาะจ้ะเนาะก็เหลือไว้นี่ก็ให้เพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะ กะไปแล้วเนาะจ้ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า